สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ หลังจากที่เสื้อผ้าฝ้ายของฮั่วอีเฮาดูดซับเหงื่อที่ไหลออกมาจากร่างกายของเขา มันก็ถูกแสงสีเขียวหยกฉีกเป็นชิ้นๆทันที มีเพียงสะพานยี่สิบสี่แสงจันทร์เท่านั้น ที่รอดจากพลังของจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง เนื่องจากคำเตือนก่อนหน้านี้ของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง ร่างกายที่เปลือยเปล่าของฮั่วอีเฮานั้นแข็งแกร่งมาก การฝึกฝนอันขมขื่นเป็นเวลาหนึ่งปีของเขา ในโรงเรียนสื่อไลเคอร์ ไม่เคยสูญเปล่า แต่ผิวปัจจุบันของเขามีสีขาวอย่างน่าประหลาดใจ ทำให้แทบจะเหมือนกับหิมะบนพื้น ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้น ท่ามกลางผิวซีดที่ราวกับตายของเขา ร่องรอยของแสงสีเขียวหยก คล้ายๆไหลเข้าสู่กระดูกสันหลังแล้ว แผ่กระจายไปทั่วลำตัวของเขา ที่แรกที่แสงสีเขียวหยกไปคือ กระดูกสันหลังของเขาอย่างแน่นอน หลังจากนั้น แสงสีเขียวหยกเหลว ค่อยๆพุ่งขึ้นไปด้านบน ทำให้ซี่โครงของหัวอีเฮากลายเป็นกิ่งก้านของแสงสีเขียวหยก แล้วมันก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปอีก ความเจ็บปวดที่น่าสะพรึงกลัว และกระตุกในร่างกายของหัวอีเฮา ซึ่งตามไปทุกที่ที่แสงสีเขียวหยกไป เขาทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่ออดทน แต่ปฏิกิริยาของร่างกายเขาต่อมันยังคงรุนแรงมาก มีเพียงเขาเท่านั้นที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เนื่องจากการควบคุมของจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง หัวอีเฮาบอกตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งว่า พยายามอดทน ไม่ว่ายังไง ข้าจะยอมแพ้ไม่ได้ มันยากสำหรับเขาที่จะทนต่อความเจ็บปวด แต่ตอนนี้เขากำลังจดจ่ออยู่กับการทำให้รู้สึกชาอย่างสมบูรณ์ จักรพรรดินีน้ำแข็งบอกเขาว่า สิ่งที่นางกลัวที่สุดคือจิตใจของเขาพังทลายลง ในช่วงเวลาที่เขาไม่สามารถอดทนต่อไปได้อีก หากสิ่งนั้นเกิดขึ้น ความพยายามก่อนหน้านี้ทั้งหมดของพวกเขาจะสูญเปล่า เนื่องจากเป็นเช่นนั้น ทั้งหมดที่เขาต้องทำคือปกป้องจิตใจของเขา สำหรับร่างกายของเขา เขาจะปล่อยให้จักรพรรดินีน้ำแข็งจัดการ นางคงไม่ปล่อยให้เขาตายหรอก ด้วยความคิดในใจของเขา หัวอีเฮาที่ดื้อรั้นยังคงชาอย่างไม่หยุดหย่อน ด้วยความประหลาดใจ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งพบว่า เครื่องมือบางอย่างที่เขาสร้างขึ้น เพื่อช่วยหัวอีเฮาปกป้องจิตใจของเขา ไม่จำเป็นต้องใช้เลย จิตแรกเริ่มของจักรพรรดินีน้ำแข็ง ซึ่งปัจจุบันอาศัยอยู่ในร่างกายของหัวอีเฮา และนางสังเกตเห็นฉากมหัศจรรย์นี้ได้อย่างแน่นอน นี่เป็นครั้งแรกที่นางมีความเคารพ ต่อหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งในระดับใหม่ แม้ว่ามนุษย์ที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งเลือกอย่างอายุน้อย และความแข็งแกร่งของเขาก็ไม่มีค่าควรแก่การพูดถึง แต่จริงๆแล้วเขากลับมีจิตตานุภาพที่เหนียวแน่นขนาดนี้ นี่เป็นสิ่งที่ดีมากจริงๆ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งลอบถอนการสนับสนุนที่เขาทำต่อจิตสมุทรของฮั่วอีเฮาอย่างลับๆ ปกป้องเขาอย่างเงียบๆ ซึ่งฮั่วอีเฮาสามารถทนต่อความเจ็บปวดนี้ด้วยตัวเองได้ดีที่สุด เนื่องจากการเป็นหินลับให้คมที่ดีสำหรับพลังจิตของเขา สิ่งนี้จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับความมุ่งมั่นของเขา ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการฝึกฝน และการเติบโตในอนาคตของเขาอย่างมหาศาล เมื่อแสงสีเขียวหยกปกคลุมกระดูกทั้งหมด ในลำตัวของฮั่วอีเฮาแสงสีเขียวหยกบนร่างของจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง ก็เริ่มจางลง กระดูกวิญญาณที่สร้างขึ้นด้วยกายหลักของจักรพรรดินีน้ำแข็ง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของความแข็งแกร่งของนางอย่างแน่นอน แม้ว่ากระบวนการสร้างขึ้นนี้จะเจ็บปวด แต่ผลลัพธ์ในอนาคตของกระดูกวิญญาณนี้ จะมากกว่ากระดูกวิญญาณอื่นๆ ของฮั่วอีเฮาเป็นอย่างมาก สิ่งนี้จะนำมาซึ่งประโยชน์มหาศาลต่อการเติบโตของเขา แม้ว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งจะเป็นสัตว์วิญญาณล้านปี ในแง่ของผู้ที่สามารถให้ประโยชน์รอบด้าน มากที่สุดแก่ฮั่วอีเฮาเขาก็ต้องพ่ายแพ้ต่อจักรพรรดินีน้ำแข็งอย่างแน่นอน จักรพรรดินีน้ำแข็งมีสายเลือดสูงศักดิ์ และนางเป็นราชินีแต่กำเนิด ยิ่งกว่านั้นนางได้บำเพ็ญตบะมาเป็นเวลานาน ดังนั้นการเพิ่มความแข็งแกร่งที่นางสามารถมอบให้ฮั่วอีเฮานั้น เป็นสิ่งที่ครอบคลุมอย่างแน่นอน แน่นอนว่าฮั่วอีเฮาสามารถต้านทานความแข็งแกร่งทั้งหมดของนางได้ เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นจึงต้องผนึกพลังไว้เป็นจำนวนมาก เมื่อความอดทนของฮั่วอีเฮาเพิ่มขึ้น ปริมาณความแข็งแกร่งที่นางปล่อยออกมา ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน แต่ศักยภาพของฮั่วอีเฮาจะไปถึงระดับที่น่าทึ่งอย่างยิ่งสำหรับวิญญาจารย์หลายๆคน การเพิ่มพลังวิญญาณในช่วงระดับจิตวิญญาณ ในภายหลังจะพิสูจน์ได้ว่า เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก แต่ปัญหาของการมีทักษะวิญญาณที่ไม่แข็งแกร่งพอ จะไม่เกิดขึ้นกับเขาอย่างแน่นอนสำหรับการเติบโตของเขาในอนาคตนั้น แม้แต่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งและจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็งก็ไม่อาจรู้ได้ วิธีสร้างเทพเจ้าของพวกเขาไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้กระทั่งทั่วทั้งทวีปโต้หลัวก็ตาม เป็นที่รู้กันว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งใช้เวลาแสนปีเต็ม เพื่อเตรียมการขั้นพื้นฐานของแผนนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ แม้ว่าเขาจะหลอมรวมกับฮั่วอีเฮาได้อย่างง่ายดาย กระบวนการนี้เสร็จสิ้นในเวลาก่อนหน้านี้มากนัก ยิ่งไปกว่านั้น เขายังต้องเตรียมการอีกเล็กน้อย แม้กระทั่งตอนนี้ เขากำลังให้คำแนะนำและช่วยเหลือจักรพรรดินีน้ำแข็ง ขณะที่นางหลอมรวมกับฮั่วอีเฮาโดยอาศัยพลังจิตอันทรงพลังของเขา ทั้งหมดนี้จะต้องทำให้สำเร็จ เพื่อให้การหลอมรวมบรรลุเป้าหมาย ร่างกายของฮั่วอีเฮาสั่นไม่หยุด ชั้นของลูกปัดน้ำแข็ง ได้ก่อตัวขึ้นบนผิวหนังของเขาแล้ว ซึ่งเกิดจากเหงื่อของเขาถูกเยือกแข็ง ร่องรอยของเลือดไหลผ่านออกมาจากรูเปิดทั้งเจ็ดของเขา ทำให้ชั้นผิวหนังที่อยู่ใต้เม็ดน้ำแข็ง กลายเป็นสีแดงสนิท ความเร็วที่เลือดภายในร่างกายของเขาไหลเวียนได้มาถึงระดับที่น่าทึ่งแล้ว หากเป็นผู้อื่น พวกเขาคงระเบิดตายไปแล้ว แต่จิตแรกซึ่งอันทรงพลังของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง และจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็งกำลังปกป้องร่างกายของฮั่วอีเฮาไว้ การเร่งการไหลเวียนโลหิตของเขา เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากเขาหลอมรวมกับกระดูกวิญญาณของจักรพรรดินีน้ำแข็ง ในทางกลับกัน พวกเขาสองคนกำลังปกป้องอวัยวะภายใน เส้นลมปราณ เนื้อ และกระดูกของฮั่วอีเฮานี่เท่ากับพวกเขาปกคลุมร่างกายภายในของเขาด้วยชั้นเยื่อหุ้ม ไม่ว่าเลือดของเขาจะไหลเวียนเร็วเพียงใด มันก็ไม่สามารถทะลุแนวป้องกัน ที่พวกเขาสองคนสร้างขึ้นมาได้ คลื่นที่รุนแรงซึ่งเกิดจากเลือดของฮั่วอีเฮา ผิวของเขาซีดจาง และกระดูกสีเขียวหยก ซึ่งกำลังมองเห็นได้จากภายนอก ทำให้เกิดภาพที่น่าสะพรึงกลัว มีเพียงดวงตาของฮั่วอีเฮาเท่านั้น ที่ยังคงเป็นสีทอง แม้ว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง จะไม่ได้ช่วยปกป้องจิตสมุทรของฮั่วอีเฮา แต่เขายังคงปกป้องวิญญาณยุทธของเขาไว้ ในฐานะที่เป็นวงแหวนวิญญาณอัจฉริยะ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง เป็นวิญญาณยุทธหลักของเนตรวิญญาณของฮั่วอีเฮา เช่นเดียวกับบุคคลที่จะควบคุมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเนตรวิญญาณ ในอนาคต หลังจากที่จักรพรรดินีน้ำแข็ง ล้อมรวมกับเขา นางก็จะควบคุมวิญญาณยุทธจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง สรุปแล้วฮั่วอีเฮาจะกลายเป็นผู้ครอบครองวิญญาณยุทธคู่ แต่กำเนิดที่แท้จริง ในตอนแรก แสงสีเขียวหยกเป็นเพียงเส้นใยที่ปกคลุมกระดูกสันหลัง กระดูกอก และซี่โครงของเขา แต่เมื่อเวลาผ่านไป แสงสีเขียวหยกเหล่านี้ ก็เริ่มขยายและขยายออกทีละน้อย สร้างโครงร่าง โครงกระดูกทั้งหมดของฮั่วอีเฮา ความเจ็บปวดที่ฮั่วอีเฮารู้สึก เริ่มเปลี่ยนไปอีกครั้ง ความเจ็บปวดที่กระตุกก่อนหน้านี้ค่อยๆเปลี่ยนไป และความรู้สึกสลับกันของความเย็นจัดและร้อนจัดเริ่มกระจายไปทั่วกระดูกทั้งหมด ภายในกายของฮั่วอีเฮา นั่นเป็นการรวมตัวของน้ำแข็งและไฟอย่างแท้จริง วินาทีแรกจะเย็นจนทำให้เขาตัวสั่น แต่หลังจากนั้นก็ร้อนมากจนเม็ดน้ำแข็งทั้งหมดระเหยออกจากร่างกายของเขา พลังปราณและเลือดในร่างกายของเขา เริ่มที่จะพุ่งทะยานราวกับกระแสน้ำ ในช่วงที่หนาวจัด ร่างกายของเขาก็กลายเป็นน้ำแข็ง ในช่วงที่ร้อนจัด เลือดภายในร่างกายของเขาจะเดือดพล่าน ทำให้เม็ดเลือดเล็กๆก่อตัวขึ้น บนผิวหนังของเขา อาจกล่าวได้ว่าฮั่วอีเฮานั้น โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่อดทน ต่อความเจ็บปวดที่รุนแรงที่สุดในระหว่างการหลอมรวมกับกระดูกวิญญาณได้ แม้แต่ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติทั้งหมด เหตุผลหนึ่งเบื้องหลัง เป็นเพราะการฝึกฝนที่ต่ำเกินไปของเขา และอีกเหตุผลหนึ่ง เป็นเพราะกระดูกวิญญาณของเขามีคุณภาพที่สูงมาก แม้ว่าจักรพรรดินีน้ำแข็งจะควบคุมมัน อย่างสุดความสามารถแล้ว แต่กระดูกวิญญาณของนางก็ยังมีอายุมากกว่า สามแสน ปี นางได้ผนึกพลังส่วนใหญ่ของนางไว้ในนั้น แต่ก็ยังส่งผลอย่างมากต่อฮั่วอีเฮาที่ยังคงวิวัฒนาการอยู่ ฮั่วอีเฮาเริ่มที่จะสับสน ไม่ว่าจิตตานุภาพของเขาจะแข็งแกร่งเพียงใด เขาก็ยังไม่สามารถต้านทานความเจ็บปวดที่รุนแรงเช่นนี้ต่อไปได้ ในช่วงเวลานี้ พลังจิตของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งได้พุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขา ปลุกให้เขากลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง ในเวลาเดียวกัน เขาปกป้องจิตสมุทรของฮั่วอีเฮา ลดความเจ็บปวดที่เขาได้รับลงเล็กน้อย หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งปรารถนาที่จะบรรเทาจิตตานุภาพของฮั่วอีเฮา แต่เขาจะไม่มีวันยืนเฉย ในขณะที่ฮั่วอีเฮาเดินไปตามทาง แห่งความพินาศแน่ เมื่อสัมผัสได้ว่าฮั่วอีเฮากำลังจะถึงขีดจำกัด เขาจึงเคลื่อนไหวทันที เพื่อให้ความผ่อนคลายแก่เขา แม้ว่าฮั่วอีเฮาจะถูกทรมาน จนถึงจุดที่แม้แต่ความตายก็ยังดีกว่า เขาก็สัมผัสได้ถึงการกระทำของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง ซึ่งรวดเร็วและเฉียบขาด ตอนนี้เขาหลุดพ้นความเจ็บปวดสุดขีด ที่เขาเคยรู้สึกแล้ว และแม้ว่าความรู้สึกร้อนและเย็นสลับกัน จะยังคงอยู่ แต่ตอนนี้เขารู้สึกดีขึ้นมาก เมื่อเขาตั้งสติได้ พลังจิตที่เกือบจะพังทลายของเขา ก็เริ่มรวบรวมทันที เมื่อถึงเวลาที่เขารวบรวมพลังจิตได้เกือบทั้งหมด การปกป้องของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก็หายไป ความเจ็บปวดระดับสูงสุดเริ่มลงมาบนร่างกายของฮั่วอีเฮาอีกครั้ง ฮั่วอีเฮาเปล่งเสียงคำรามเศร้าในใจ พี่เทียนเมิ่ง ท่านกำลังเล่นตลกกับข้าอยู่งั้นหรือ เวลาผ่านไปเนิ่นนาน แต่ฮั่วอีเฮาไม่สามารถเข้าใจได้ เมื่อใดก็ตาม ที่จิตใจของเขากำลังจะพังทลาย หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งจะปรากฏขึ้น ในเวลาที่เหมาะสม และบรรเทาความเจ็บปวดของเขาในระดับหนึ่ง เมื่อเทียบกันแล้ว สิ่งนี้ทำให้ฮั่วอีเฮาอดทนได้ง่ายขึ้น หากหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งเคลื่อนไหวในตอนแรก ลดความเจ็บปวดที่ฮั่วอีเฮาต้องทน จากนั้นจำนวนความเจ็บปวดที่เขาทนได้ จะคงอยู่ที่ระดับพื้นฐานที่แน่นอนตั้งแต่ต้นจนจบ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่พังทลาย และหากเขาพังทลาย มือของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก็จะถูกมัดไว้ แม้ว่าเขาจะสามารถทนในสถานการณ์เช่นนั้นได้ การรักษาจิตใจให้อยู่ในระดับความเจ็บปวดอย่างสม่ำเสมอ จะไม่เป็นผลดีต่อเขาเลย แต่สถานการณ์ปัจจุบันที่พวกเขาอยู่นั้น แตกต่างกันเล็กน้อย แม้ว่าเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดมากขึ้น แต่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก็ทำหน้าที่เป็นตัวกันชนเมื่อใดก็ตาม ที่เขาเคลื่อนไหว ก็ทำให้ฮั่วอีเฮาผ่อนคลาย อย่างน้อยที่สุด ฮั่วอีเฮาก็จะสามารถฟื้นความแข็งแกร่งจำนวนหนึ่งได้ในช่วงผ่อนคลายนี้ หลังจากผ่านวัฏจักรของความเจ็บปวด และการบรรเทาทุกข์หลายครั้ง ฮั่วอีเฮาก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เห็นได้ชัดว่าพี่เทียนเมิ่งของเขา ใช้สิ่งนี้เป็นโอกาสในการบรรเทาจิตตานุภาพของเขา หากคนผู้นี้เป็นคนธรรมดา พวกเขาอาจจะรอความช่วยเหลือจากหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ฮั่วอีเฮาแตกต่างจากพวกเขา การฝึกอบรมในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นเวลาหนึ่งปี ได้ปลูกฝังความคิดที่ว่า เมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบาก ความยากลำบากก็ยังคงดำเนินต่อไป ซึ่งเป็นความคิดที่สอดคล้องกับฮั่วอีเฮา เขาเข้าใจชัดเจนว่า ยิ่งเขาพยายามในระหว่างการฝึกฝนมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งได้รับผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ แม้ว่าการป้องกันของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งจะทำให้เขา มีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง เมื่อเขาต้องการ อีกทั้งมันยังทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นอีกด้วย ขณะที่ร่างกายของเขายังคงทนต่อความเจ็บปวด จิตรานุภาพของเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ช่องว่างของเวลาระหว่างทุกๆการกระทำของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งนั้น ยาวนานขึ้นเรื่อยๆ และความมุ่งมั่นของฮั่วอีเฮาก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน การค้นพบนี้ทำให้หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งและจักรพรรดินีน้ำแข็งตกตะลึงโดยไม่รู้ตัว ความรู้สึกชื่นชมต่อมนุษย์ตัวเล็กๆ เช่นหัวอีเฮาเกิดขึ้นภายในใจของทั้งสอง การดำรงอยู่สูงสุดนี้ แม้แต่สัตว์วิญญาณระดับสมบูรณ์ เช่นพวกมันก็อาจไม่สามารถอดทน ภายใต้ความเจ็บปวดที่รุนแรงเช่นนี้ได้ แต่หัวอีเฮาสามารถทำได้ โดยความช่วยเหลืออย่างจำกัด ของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง เขาจึงยืนหยัดอยู่ได้ตลอดเวลา กลางวันกลายเป็นกลางคืน กลางคืนกลับเป็นกลางวัน กลางคืนกลับกลายเป็นกลางวัน แสงสีเขียวหยกบนร่างของหัวอีเฮายังคงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และสีแดงและสีขาวสลับกัน บนผิวของเขาเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆ แต่พลังปราณและเลือด ภายในร่างกายของหัวอีเฮานั้น แข็งแกร่งกว่าตอนที่เขาเริ่มกระบวนการ หลอมรวมในตอนแรกมาก แม้ว่าจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง จะหลอมรวมพลังของนางเพียงบางส่วน กับพลังปราณและเลือดของหัวอีเฮา แต่มันก็เป็นสิ่งส่งเสริมที่มีประโยชน์อย่างมากสำหรับเขา นั่นคือพลังต้นกำเนิดของจักรพรรดินีน้ำแข็ง ซึ่งมีการบำเพ็ญตบะใกล้สี่แสนปี ผ่านพ้นการบำรุงนี้ การเปลี่ยนแปลงจึงเริ่มเกิดขึ้นในกล้ามเนื้อ กระดูก และอวัยวะภายในของหัวอีเฮาแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับแขนขา หรือกระดูกกะโหลกศีรษะใดๆก็ตาม ร่างกายของหัวอีเฮาก็แข็งแกร่งขึ้นมาก ในขณะนี้ หลังจากการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของร่างกาย ปริมาณความเจ็บปวดที่เขาได้รับ ก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ ปัจจุบัน หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวอีกต่อไป หัวอีเฮาสามารถทนต่อความเจ็บปวดที่เกิดจากความร้อนและความเย็นสลับกันได้ โดยอาศัยจิตตานุภาพของเขาเอง เขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังปราณและเลือดของเขาที่เพิ่มมากขึ้น และร่างกายของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากพลังวิญญาณของเขาติดอยู่ที่คอขวดของระดับ ยี่สิบ เขาจึงไม่สามารถระบุได้ว่าพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นเท่าใด แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าด้วยการฝึกฝนที่อ่อนแอในปัจจุบัน ปริมาณที่เขาได้รับ การเสริมความแข็งแกร่งนั้นจะไม่น้อยอย่างแน่นอน แม้ว่าจักรพรรดินีน้ำแข็งจะผนึกพลังของนางเอง อย่างน้อยที่สุด เขาจะไม่มีปัญหาใดๆ ในการเพิ่มพลังวิญญาณขั้นหนึ่งหรือสองระดับ อีเฮาจากนี้เจ้าต้องระวังตัว ในตอนนี้พื้นฐานของการหลอมรวมของเจ้ากับกระดูกวิญญาณเสร็จสิ้นลงแล้ว สิ่งเดียวที่เหลือคือ การหลอมรวมที่สมบูรณ์ระหว่างมันกับกระดูกของเจ้า ข้าจะปิดผนึกพลังของกระดูกวิญญาณไว้ในกระดูกของเจ้า เพื่อให้เจ้าดูดซับมันอย่างลับๆ เป็นไปได้มากที่ความเจ็บปวดที่เจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมาน ในระหว่างขั้นตอนสุดท้ายนี้จะมากกว่าความเจ็บปวดก่อนหน้าของการหลอมรวม เจ้าจะต้องอดทน แม้แต่เทียนเมิ่งก็ไม่อาจให้ความช่วยเหลือใดๆ แก่เจ้าได้ในระหว่างกระบวนการนี้ และจะใช้เวลาราวๆหนึ่งชั่วยาม หรือมากกว่านั้น หากเจ้าสามารถทนได้ เจ้าก็จะสามารถครอบครองกระดูกวิญญาณที่ข้ามอบให้เจ้าได้ เสียงของจักรพรรดินีน้ำแข็งอ่อนโยนขึ้นมาก วิธีที่นางพูดกับฮั่วอีเฮาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเช่นกัน และความเหนื่อยล้าของนางสามารถสัมผัสได้ผ่านน้ำเสียง ท้ายที่สุดแล้ว นางกำลังหลอมรวมร่างกายของนางกับฮั่วอีเฮานี่เทียบเท่ากับการฉีกกระดูกของนางเอง และหลอมรวมเข้ากับร่างกายของฮั่วอีเฮาแม้ว่าการบำเพ็ญของนางจะแข็งแกร่งมาก แต่ปริมาณความเจ็บปวดที่นางต้องทนนั้น ไม่น้อยกว่าฮั่วอีเฮาอย่างแน่นอน มีเพียงปริมาณจิตตานุภาพที่นางได้รับ หลังจากบำเพ็ญมาเป็นเวลาหลายแสนปีเท่านั้น ซึ่งเกินกว่าที่ฮั่วอีเฮาจะสามารถเทียบได้ ฮั่วอีเฮาสูดลมหายใจลึกๆ ขณะที่เขายังคงทนต่อความเจ็บปวดที่เกิดจากการหลอมรวม เขาไม่ได้พูดอีกต่อไป ตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้คือ ถ่ายทอดความเชื่อมั่นที่แน่วแน่ และมั่นคงต่อจักรพรรดินีน้ำแข็ง หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งไม่สามารถปกป้องจิตสมุทรของฮั่วอีเฮาได้จริงหรือ คำตอบคือไม่อย่างแน่นอน จักรพรรดินีน้ำแข็ง กล่าวเพียงเพื่อเสริมสร้างความมุ่งมั่นของฮั่วอีเฮาอีกระดับหนึ่ง เฉพาะในสถานการณ์ที่ไม่มีทางออกเท่านั้น ที่เขาจะสามารถกระตุ้นศักยภาพของเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ในทันทีที่การต่อสู้ครั้งสุดท้าย ของความเจ็บปวดเริ่มต้นขึ้น ร่างกายของฮั่วอีเฮาก็สั่นสะเทือนในทันใด จิตสมุทรของเขาพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง จนเกือบจะพังทลายลงในทันที เขาสามารถทนต่อความเจ็บปวด และเขาก็สามารถทนต่อความร้อน และความเย็นสลับกันได้ แต่ในเวลานี้ สิ่งที่เขาได้รับคือความเจ็บปวด ที่เขาแทบจะทนไม่ไหว นั่นคืออาการคัน ทันทีที่จักรพรรดินีน้ำแข็งเคลื่อนไหว ฮั่วอีเฮารู้สึกว่ามีอาการคันรุนแรง มาจากทุกส่วนของร่างกายของเขา ราวกับว่ามีมดจำนวนนับไม่ถ้วน ที่คลานไปตามเส้นเลือดและกระดูกของเขา อาการคันนี้ขุดคุ้ยไปจนถึงกระดูก และมีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง ในทันใดนั้น ความคิดเดียวของฮั่วอีเฮาคือ การทำลายร่างกายของเขาเองอย่างทั่วถึง และเกาอย่างดุเดือด เพื่อหยุดความเจ็บปวดนี้ ร่างกายของฮั่วอีเฮากระตุก และสั่นอย่างรุนแรง แต่เขาไม่สามารถควบคุมได้ ความเจ็บปวดเฉียบพลันนี้ทำให้กระดูกทั่วร่างกายของเขา เปล่งเสียงแตกหักอย่างไม่หยุดยั้ง หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งนอนรออย่างเคร่งขรึม เขาได้เตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนไหวตลอดเวลา เมื่อจิตสมุทรของฮั่วอีเฮาแสดงสัญญาณของการพังทลาย เขาก็จะไม่ลังเลที่จะยื่นมือช่วย จิตสมุทรของฮั่วอีเฮาพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง สั่นเป็นครั้งคราว บางครั้งดังก้องเหมือนคลื่นสมุทร กระดูกสีเขียวหยกของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้ม จากนั้นจึงกลับไปเป็นสีเขียวหยก ในระหว่างกระบวนการเปลี่ยนแปลง และการหลอมรวมอย่างต่อเนื่องนี้ เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่รุนแรงที่สุด มันคัน ความคันนี้มันกำลังฆ่าเขา ฮั่วอีเฮารู้สึกราวกับว่าเขาไม่สามารถทนต่อความรู้สึกนี้ได้อีกต่อไป ความเจ็บปวดที่ไร้มนุษยธรรมนี้ รุนแรงกว่าการทรมานสองครั้ง ก่อนหน้านี้ที่เขาได้ประสบพบมาอย่างแท้จริง ในท้ายที่สุด รอยร้าวเล็กน้อยก็เริ่มปรากฏขึ้น ในจิตสมุทรของฮั่วอีเฮาหากรอยร้าวเหล่านี้ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พวกมันจะทำให้เกิดการระเบิดในที่สุด ทันทีที่จิตสมุทรของเขาถูกทำลายอย่างทั่วถึง สมองของฮั่วอีเฮาจะตายลง หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง เคลื่อนไหวอย่างไม่ลังเล ทำให้เกิดแสงสีทองเข้มข้น พุ่งเข้าสู่จิตสมุทรของฮั่วอีเฮาอย่างรวดเร็ว แต่ในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้ เมื่อเสียงที่เกือบจะตีโพยตีพาย ของฮั่วอีเฮาดังขึ้นในใจของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง อย่าช่วยข้า ข้าทำได้ ข้าทำได้ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งถูกปล่อยให้จ้องมองอย่างว่างเปล่าครู่หนึ่ง เขาสัมผัสได้ถึงความดื้อรั้น ในเสียงของฮั่วอีเฮาในทางกลับกัน เสียงคำรามของฮั่วอีเฮาดูเหมือนจะส่งสัญญาณการโต้กลับของเขา รอยแยกที่ปกคลุมจิตสมุทรของเขาอย่างหนาแน่น เริ่มปิดลงอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ